อะไร โอเค และช่วงนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของทางรายการ Demeter Gaming อยู่กับช่วงเพื่ออะไรนะ แล้ววันนี้เราก็เข้ามาอยากจะพูดเกี่ยวกับไอที่กดมากดกลับอะไรนั่นน่ะ คือแบบไม่มีความภูมิใจบ้างเหรอให้คนอื่นมาแบบกด Subscribe แบบที่ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำคลิปอะไรให้คนอื่นภูมิใจ แบบ กดมากดกลับได้ไหม100%เดี๋ยวมาเม้นนะว่ากดหรือยังเราจะได้ไปกดกลับอะไรแบบเนี้ย คือ ถ้าอยากมีผู้ติดตามนะ ทำคลิปสิ คลิปตลก คลิปฮาๆมีสาระ หรือว่าคอนเทนต์ดีๆ คนดูก็จะกดติดตามเอง โอเคไหมแต่ว่าเราว่านะ เลิกซะเถอะ ไอ้กดมากดกลับแบบมันง่ายไป เข้าใจไหม เห็นมีเต็ม YouTube เลย เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะที่เราเอามาขึ้น แค่นี้นะ มันมีเยอะมาก คือแบบทำคลิปเองดีกว่าไหมทำคลิปตลกฮาๆดีกว่าไปแบบ กดหน่อย กดหน่อย คือแบบ มึงมี subscribe เยอะ แต่มึงไม่มีคลิป มึงจะทำไปทำไมวะ มึงมีคลิปตลกคลิปอะไร แล้วท่านผู้ชมมากดติดตามมึง แม่งสนุกดีว่ะอะไรแบบเนี้ย อยากให้ subscriber เยอะนะ สมมติเหตุการณ์นี้ มึงลงคลิปหนึ่งอะโคตรฮาเลยเว้ย แล้วคนดูมันคิดว่า เฮ้ย ตลกว่ะ พี่เขาเป็นคนตลกนะภาคอะไรตลก กดติดตามปึ๊บ แล้วเขาก็หวังว่าครั้งหน้าน่าจะมีคลิปตลกอีก เขาก็รอชมคลิปตลกแบบนั้น หรือว่าที่มีสาระมีอะไรน่ารู้แบบเนี้ย ไม่ใช่กดมากดกลับ ก็ถ้าเกิดกูไปอ่านคอมเมนต์นะอีก เจอกดมากดกลับอีกนี่ก็อยู่ยากนะสังคม YouTube เนี่ย <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อยากให้เรามา ทำคลิปเพื่ออะไรเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้ เราจะไปหามาบอกท่านผู้ชมเอง อย่าลืมกด Subscribe ให้แก่ช่อง Demeter Gaming แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า